มีใครใช้เลนส์สองชั้นกันอยู่บ้างครับผมมีถ้วยเล็กๆด้านล่างนะผมตอนนี้มีแว่นมาใหม่ครับเรียกว่าแว่น progressive ครับหรือว่าเลนส์ไร้รอยต่อนะครับไม่มีรอยต่อเลยนะไม่เหมือนกับเลนส์สองชั้นนะคุณลูกค้านะเลนส์ progressive คือเลนส์ปกติเลยส่วนบนไว้ใส่ขับรถใส่มองไกลได้ส่วนกลางไว้ใส่ระยะคอมได้แล้วก็ล่างสุดไว้ใส่อ่านหนังสือได้ครับโดยที่ไม่ต้องถอดแว่นออกครับได้ตัวเดียวนะครบจบนะไม่เหมือนเลนส์สองชั้นนะถ้าเลนส์สองชั้นใส่ได้เฉพาะระยะไกลกับระยะใกล้เขาจะแบ่งเป็นครึ่งวงกลมด้านล่างนะครับใครที่ไม่อยากเสียบุคลิกนะครับอยากได้แว่นที่ใส่ได้ปกตินะไม่มีรอยต่อแนะนำเป็น progressive รุ่น CHRONO ตัวนี้เลยครับก็ที่ลูกค้าหลายๆคนนะกลัวว่าใส่แล้วมีปัญหาบ้างกลัวว่าใส่แล้วไม่ชัดบ้างกลัวว่าใส่แล้วจะปวดหัวบ้างครับช่วงแรกๆทุกคนครับอาจจะต้องฝึกการใช้งานนิดหน่อยครับให้เวลากับตัวเองประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับอย่างน้อยคุณลูกค้าจะได้ความคมชัดในระยะไกลนะวิธีการฝึกการใช้งานคุณลูกค้าปรับศีรษะขึ้นลงครับหาโฟกัสในแต่ละจุดครับผมให้เวลากับตัวเองประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันครับรับประกันเลยว่าคุณลูกค้าได้ความสบายตาแน่นอนและก็แว่นรุ่นนี้นะเป็นเลนส์ที่สามารถกรองแสงได้ด้วยเปลี่ยนสีได้ด้วยครับคุณลูกค้าสามารถเอาไปใส่ทำงานหน้าจอคอมสามารถตัดแสงหน้าจอคอมได้และก็คุณลูกค้าสามารถใส่ออกข้างนอกเจอแสงแดดนะครับเลนส์ตัวนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนสี auto เป็นกันแดดให้ด้วยเดี๋ยวผมขอทดสอบให้ดูเมื่อเจอแสงแดดนะครับและก็ตอนนี้นะผมใส่ออกกลางแดดให้คุณลูกค้าดูเลยครับเมื่อเจอแสงแดดครับเลนส์ตัวนี้ปรับเปลี่ยนสีได้จริงครับและก็ปรับเปลี่ยนสีได้ค่อนข้างเข้มด้วยนะป้องกันแสง ยู วี สี่ร้อย ได้เลยครับตัดแสงแดดจ้าได้ตัดแสง ยู วี สี่ร้อย ได้ครับใส่ขับรถนะครับลดแสงจ้าตัดแสงฟุ้งตัดแสงกระจายได้ด้วยนะครับป้องกัน ยู วี สี่ร้อย ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาสายตายาวนะครับกำลังมองหาแว่นที่ใส่ทั้งเดินได้นะครับตอบโจทย์ระยะคอมได้ตอบโจทย์สำหรับอ่านหนังสือได้ลูกค้ากดสั่งซื้อตอนนี้ครับทางร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์ของเรานะครับจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษครับมีอุปกรณ์ไว้ box set ด้วยครับอุปกรณ์ที่คุณลูกค้าจะได้ไปนะครับอุปกรณ์ box set อย่างดีแบบนี้เลยนะพรีเมียมสุดๆทุกคนครับจากร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์ของเราโดยตรงเลยลูกค้าจะได้ตัวกล่องใส่แว่นอย่างดีนะครับจากร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์ของเราอย่างดีแบบนี้เลยครับก็มีสเปรย์เช็ดแว่นด้วยนะเป็นสเปรย์เช็ดแว่นครับตัดหมอกตัดฝ้าได้อย่างดีทุกคนครับใครสนใจสามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าตอนนี้ครับส่งฟรีมีเก็บปลายทางทุกคนครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาสายตายาวสายตาสั้นสายตาเอียงเพิ่มเติมนะครับสามารถทักแชทหาทางร้านโดยตรงได้เลยครับเพื่อรับสิทธิ์ส่วนลดเพื่อรับสิทธิ์คูปองส่งฟรีนะครับตะกร้าอยู่ด้านล่างนะครับ